สวัสดีฮะทุกคนวันนี้บันนี่จะไปกินไก่ร้านลุงกันแหละให้ตามมาเลย นี่นี่ทางนี้ครับทุกคนเดินนกเด็กนี่ ไก่สองชิ้นนี่นี่ไก่ร้านลุง กินไก่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วไปดูคลิปกันนะนี่อร่อยเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ ช่วยด้วยทุกคน
โอ้ ช่วยด้วย
ช่วยด้วยทุกคน
ช่วยด้วย
ตอนนี้ทุกคนตอนนี้ Cartoon Cat มันกลับมาอีกครั้ง กลับมาอีกแล้ว เมื่อกี้ Cartoon Cat ไปจัดการเปรตหัวลำเพลิง เอ๊ะ เปรตหัวลำเพลงเอ๊ะ
หัวลำโพงเอ๊ะ
หัวลำโพง เอ๊ะ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วฉันก็ไม่ช่วยแก้เลยแฮะ มันไปจัดการเปรตหัวลำโพง
<laughs>
Error น่ะ แล้วมันก็หิ้วตัวเปรตหัวลำโพง Error มาด้วยนะ ตอนนี้มันเห็น เป้าหมายก็คือพวกเรานะ เราจะโดนมันจัดการไหมน่า
โอ้นั่นนะสิ มันอยู่ข้างล่างนี้แล้วน่ะ อยู่ด้านล่างบ้านเรา นี่ไงทุกคน มันกำลังหิ้วเป็ดหัวลำโพงมา เก่งกว่าการ์ตูน
ใช่ใช่
เยอะเก่งกว่าเป็ดหัวลำโพงก็การ์ตูนแคทนี่แหละ โดนหิ้วมาแบบนี้
จริงด้วย
เราต้องโดนหิ้วอีกข้างแน่เลย
แล้วตอนนี้มันจะจัดการเรา ใช่ใช่มันจะจัดการเราด้วยนะทุกคน ทำไงดีนะ คิดว่าเราจะรอดไหมนะ นี่ดีนะที่ชายเกิลสร้างตึกหลังนี้ทันน่ะ เราก็เลยอยู่สูงกว่าพวกมันน่ะตอนนี้
ใช่เลย ตอนนี้ฉันว่ามันกำลังเฝ้าเราอยู่ด้านล่างน่ะ เฝ้าอย่างแบบเฝ้าใจจิตใจจ่อใจจดใจจ่อเลย
จริงด้วย คิดว่าตึกหลังนี้จะกัน
ทุกคน
Cartoon Cat ได้ไหมนะ ถ้ากันได้คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ แต่ถ้ากันไม่ได้เราจะได้ไปสร้างหลังอื่นนะ
ใช่เลยใช่เลย หวังว่าตอนนี้มันจะยังไม่พยศนะ โอ้
พยศคืออะไรนะ
ฮะเอ๊ะเอ๊ะตอนนี้มันกำลังเฝ้าเราอยู่เฉยๆน่ะจากที่ฉันดูกล้องวงจรปิด
รอจังหวะ
เฮ้ย
มันรอจังหวะ
เฮ้ย โอ้ไม่โอ้ไม่ฉันเห็นมันกำลังปีนขึ้นมา
เฮ้ยอะไร โอ้ไม่อะไรโอ้มันปีน มันปีนเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โอ้โอ้แขน
เอ๊ะมันพังเสาไปแล้วน่ะ
โอ้ my god
โอ้โอ้โอ้
แขน
my god โอ้โอ้ทำไง
เฮ้ยเมื่อกี้มันปีนมันน่ากลัวมากเลยโอ้เสาชั้นล่างพังไปแล้ว
ทำไงดี
เฮ้ย
เสาชั้นล่างพังไปแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ตอนนี้เหมือนบ้านเราเป็นบ้านลอยฟ้าน่ะ
โชคดีนะที่เป็นบ้านลอยฟ้าไม่งั้นเราไม่รอดนะชายเกิลเนาะ
ใช่ นี่ดีนะที่มีโครงสร้างแบบใยแก้วที่มองไม่เห็น
โอ้โหโอ้ฉันว่ามันน่าจะก่อไฟนะชายเกิลดูสิเปลวไฟมันมันลามมาจากข้างล่างขึ้นมาน่ะ
โอ้ โอ้โอ้แย่แล้ว
โอ้โอ้ดูสิมันจุดไฟแล้วมันเดินหายไปเลยน่ะ
โอ้แสดงว่ามันทำสำเร็จแล้วล่ะสิ
ไม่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 ช่วยด้วยทุกคน
ไม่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 ไม
ไม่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 เราไม่รอดเราไม่รอดแน่เลยเออ
่ โอ้ โอ้โอ้
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้
ไฟไหม
ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โอ้ไฟไหม้โอ้ไฟลามไฟลามโอ้เราโดนกันเราโดนการ์ตูนเผาน่ะว้ายว้าย
้ โอ้โอ้ เย้ย โย
ว้ายว้ายไฟลามทุ่งผักบุ้งโหลงเหลง
โอ้โอ้ลงโดดลงโดดลงโดดลง
โดดลงโดดลง
โอ้
เคาะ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 เอาไปโดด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 ว้าไม่ได้โดดแล้ว
โอ้ โหฉันกระโดดแล้ว
งั้นเราหนีไปตั้งหลักก่อนตอนก่อนที่การ์ตูนแคทมันจะเห็นเราฉันก็เป็นสร้างบ้านอีกหลังก็ดีกว่าแล้ว
จริงด้วย เรามาตั้งฐานทัพใหม่กันแล้วทุกคน รอบนี้เรารอดแน่การ์ตูนแคทเผาเรา เราก็ยังมีที่อื่นอีกน่ะ พอดีเมื่อตะกี้มันจะเป็นแบบว่าพื้นที่หลังเดียวเสาเดียว อันนี้เราจะสามารถกระจายความเสี่ยงได้ถ้าถูกเผา
ใช่เราไม่ต้องกังวลเลยนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราถูกเผาเราก็จะวิ่งมาอยู่ตึกนี่อ้ายร่วง
เออเออต้องเล็งดีๆด้วยนะ
โอ้ย
ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม
ใช่ใช่ว่าแต่
่
เจ้าการ์ตูนแคทมันอยู่ไหนแล้วไม่รู้นะชายเกิล
โอ้พอดีว่าฉันได้สร้างให้มันแบบห่างไกลขึ้น
โอ้โอ้นู่น
มันจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน
จริงด้วย แต่บันนี่ไปล่อมาให้นะ
เออ
ว้าฮ่าวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้ เย้ยมันหิ้วเป็ดมาด้วยแบบนี้อีกข้างหนึ่งมันจะหิ้วเธอไหมเนี่ย
โอ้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 หิวมาแล้ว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 ว้าย้
เอ้ยเอ้ยบันนี้เธอโดนแล ว
โอ้พังไปแล้วข้างหนึ่งว้าย
มันพังบันไดก่อนเลยหนึ่ง
บันนี่วิ่งวิ่งแบบวิ่งแบบหลบแบบดิจิตอลว้ายว้ายว้ายบันนี่บันนี่ปีนปีนอื้อปีน
โอ้โอ้โอ้ โอ้
โอเค อ้า
อ่า
บันนี่โดนอะไรเนี่ย
เย้ยโอ้ยฉันลวกฉันลวกเอ้ยฉันก็โดนเหมือนกันนะ โอ้ย
บ้านหลังนี้เอาอยู่ไหมชายเกิล
เอาไม่อยู่แฮะแต่ที่ฉัน สลบสลายแบบนี้ไม่ใช่เพราะการ์ตูนแคทหิ้วเปรตนะแต่เป็นเพราะว่า เออ โครงสร้างบ้านมันทำฉันพังน่ะ
ไม่รอดแฮะ
เอ้ย ไม่รอดจริงๆ บ้านกลายเป็นผุยผง
กลายเป็นสนามเด็กเล่นให้เปรตหัวลำโพงเดินเล่นกันเลยทีเดียวเชียว โอ
สวัสดีทุกคนมากับบ้านใหม่แล้วน่ะ
้
รอบที่แล้วไม่ไหวเลยโครงสร้างไม่ได้มาตรฐานน่ะ ตึกทับตัวเราตุยขนาดโดนกระทุนแค่ชนนิดนึงตุยเลยน่ะ
ใช่
ไม่เหมือนหลังแรก เราตุยเพราะไฟ
ใช่ ถูก
เออ
ตุยเพราะไฟ แต่รอบนี้เราไม่ตุยแน่นอน เพราะเราทำใหม่นะ นี่เรามีหลายห้องนะ เราจะวิ่งไปห้องนู้นก็ได้ วิ่งไปห้องนี้ก็ได้นะทุกคน เราไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะ <chuckles>
ใช่เลยดูสิมีห้องพักรับรองแบบว่าหลายห้องด้วยเอาจริงๆเราแค่อยู่ในบ้านเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วน่ะไม่ต้องออกไปมองไม่ต้องออกไปทำอะไรการ์ตูนแคทก็จะไม่เห็นเรา
ใช่ แถมตรงนี้ก็มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะหน้าบ้านน่ะ โอ้โฮ วิวแบบสวยเก๋มากเลยนะทุก ทุกคน ว่าแต่ชายเกิลไปไหนแล้ววันนี้ไม่เห็นเลยแฮะ
นี่ฉันก็ดูห้องเก็บของน่ะ
อ๋อ นู่นไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว นี่ ๆ ๆ แล้วตรงนี้ก็มีลิฟต์ให้ขึ้นให้ลงด้วยนะ เราก็ไม่ต้องกังวลแล้ว นี่เราจะลงเราก็กดลง ใช่ไหม
ฮ่าใช่
เราจะขึ้นเราก็กดขึ้น นี่ รอบที่แล้วมันเป็นบันไดขึ้นน่ะ รอบนี้เราตัดแบบ ตัด ตัดทุกอย่างเลยน่ะ เราก็แค่ลง พออยากลงเราก็ลง พออยากกดขึ้นเราก็กดขึ้น แค่นั้นเอง ง๊ายง่ายนะทุกคน
ใช่เลยแค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวการ์ตูนแคทจะปีนขึ้นบันไดได้แล้วเพราะว่าเรามีลิฟต์
ลิฟต์ เรามีลิฟต์
ใช่ ใช่เลย
อืม
<laughs> แล้วลิฟต์แบบนี้เราก็จะไม่ติดอยู่ในลิฟต์ด้วย
อืม ใช่ อะ ว่าแต่ติดลิฟต์เนี่ย ชายเกิลเคยมีประสบการณ์การติดลิฟต์บ้างไหม?
อ่ะก็เคยนะ
อา เวลาติดลิฟต์เนี่ยเราจะร้องขอความช่วยเหลือยังไง ชายเกิลรู้ไหม หือ?
อ่าเราก็ต้องร้องแบบนี้สิอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบจะชอบขึ้นลิฟต์จะชอบเอออะไรเนี่ย
อาแบบไหนแบบไหน อา ไป อะไร มั่ว ชายเกิลมั่วน่ะ ทุกคน
<laughs>
มัน เวลาติดลิฟต์นะ วิธีการแบบนี้มันไม่เหมาะสมน่ะ เราต้องวางตัวให้ดี ใช่ไหม เราต้องควบคุมสตินะ เพราะว่าการติดลิฟต์เนี่ยมันคือหนทางแห่ง อ่า ความเครียดนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดเนี่ยเราก็ต้อง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ฉันชอบขึ้นรถ ฉันชอบขึ้นเรือ ฉันชอบขึ้นเหนือ
ฉันชอบขึ้นลิฟต์
อะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ฉันอยากไปเหนือ ฉันอยากไปใต้ ฉันอยากไปปาย ฉันอยากไปโดยสารด้วย
ลิฟต์น่ะ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ฉันชอบขึ้นรถ ฉันชอบขึ้นเรือ แต่ว่าไม่มีทางอื่นให้ไป ช่วยหนูด้วย ฉันติดอยู่ใน
ลิฟต์
ใช
เอ่ ้
ตอนนี้ติดอยู่ที่บ้านน่ะ
ย
เพราะว่าเออ
เออ
เออ เจ้า อืม Cartoon Cat มันมารออยู่ตรงนี้แล้วน่ะ
โอ้จริงด้วยยังหิ้วเป็ดไม่หยุดเลยฉันว่ามันล้อหิ้วพวกเราอีกข้างนี่แหละก็เลยไม่ไปไหน
น่ากลัวแล้ว
เอ้ย
เออ เออ ทุกคนคิดว่าบ้านหลังนี้จะรอดไหมน่ะ
ช่วยให้คะแนนบ้านหลังนี้หน่อยโอ้มาแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย
มาแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย มาแล้ว ๆ รอบที่แล้วมันปีนได้ แต่ว่าเรา คิดว่าเราน่าจะรอดนะรอบนี้นะ
<laughs> จริงด้วยมันน่าจะไม่ปีนแล้วน่ะดูแล้วโอ้มันเลิกปีนแล้วบันนี่
โอ้ อย่างงี้เราก็รอดสิใช่ไหม
ใช่ฉันว่าเราน่าจะรอดนะ
หือ
เพราะมันไม่ปีนแล้วจริงๆ
ว้าว <chuckles> โอ้ โอ้ แต่มันพังนะ มันเริ่มพัง
โอ้
โอ้ ๆ โอ้ มันพังแต่ละจุด
โอ้โอ้ โอ้ มันเดินตามเรา ฮึ ปีน มันปีน มันปีน
ที่ไหน
เออเอ้ย
ว้าย ชายเกิล เธอโดนมันรวบเธอโดนมันรวบ
มันปีน อ้าย
ว้า ย มันปีน บันนี่หนีออกจากบ้านเลยอย่างงี้น่ะ เนี่ยทิ้งบ้านไว้แล้วไปด้วยกัน สอง คน
โอ้ มันกำลังตามเรา
โอ้ มันมามันมา
ตามเธอไปแล้วตามเธอไปแล้ว มานี่เธอกลับเข้าบ้านเธอกลับเข้าบ้าน
มันมามันมา
เธอกลับเข้าบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน โอ้ โชคดียังมีลิฟต์อยู่น่ะ กดลิฟต์ได้ กดลิฟต์ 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 อึ๊บ
เร็ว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 
อึ๊บ
เร็วเร็ว
อึ๊บ
อ้าย
ว้าย ลิฟต์ไม่ทำงาน
เออ
ฉันช่วยด้วย ฉันขึ้นลิฟต์ไม่ได้
Oh my god ที่แท้มันหาจุดปีนบ้านอยู่นี่เอง โอ้ หลังที่แล้วมันปีนขึ้นมาน่ะ ฉันที่คิดว่าเราไปอยู่ในตัวบ้านแล้วมันจะไม่เป็นอะไร ที่แท้มันหลอกให้เราตายใจเข้าไปแอบอยู่ในตัวบ้านแล้วมันก็ปีนตาม
ใช่ ๆ รอบนี้เราไม่กังวลแล้ว เราก็แย่งกันอยู่คนละเสากันไปเลย ชายเกิล เธออยู่เสานี้ บันนี่อยู่เสานั้น เธออยู่เสานั้น บันนี่อยู่เสาโน้นน่ะ
เออ เป็นการสับขาหลอกการ์ตูนแคท
ใช่ สับหลอก สับหลอกไปเลย
<laughs> ดูสิ มันจะจัดการเราได้ไหม ทุกคนช่วยให้คะแนนบ้านหลังนี้ของเชโก้กับบันนี่หน่อยว่าจะกันการ์ตูนแคทได้หรือเปล่าน่ะ
อืม กันได้ไหม กันได้หรือเปล่า จะกันได้ไหม กันได้หรือเปล่า งั้นบันนี่ขออยู่เสา
<laughs>
เสากลางเลยแล้วกัน
ฉันก็อยู่ตรงนี้
นี่กลัวน่ะ
ฉันก็อยู่ตรงนี้
นี่บันนี่อยู่เสานี้เลย
โอ้ ไหลไหลไหลเป็นสไลเดอร์เลยแฮะ
นี่บันนี่อยู่ตรงนี้เลย
โอเค เอาใหม่ เอาใหม่
<chuckles> เฮ้ย เป็น ชายเกิลสไลเดอร์น่ะ ตอนนี้ไม่มีแล้วเก๋ไก๋สไลเดอร์น่ะ
เออใช่ เป็นเชคเกอร์สไลเดอร์
<chuckles>
โอเค
เฮ้ย มันนิ่งมากเลยนะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิมันคงกำลังคิดอยู่น่ะ
โอ้มันนิ่งจริงด้วย นี่แน่ นี่แน่
อ่า
บันนี่ยิงเลย
โอ้ เออมันรู้ตัวแล้ว
โอ้ๆมาแล้วๆๆ
มันรู้ตัวแล้ว
ๆโอ้
เอ้ย เอ้า
โอ้ ๆ ๆ ขัน เริ่มสั่นคลอน
โอ้ย นิ่งไว้
โชคดีที่เรามีหลายเสาน่ะ เราก็ยังลอยอยู่
อ๋อจริงด้วย เรามีหลายเสานี่นา
บันนี่บันนี่เลือด
เราจะเพิ่ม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  ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ถ้าเราอยู่รวมกันแบบนี้ล่ะ
มันเอียง ๆนะ มันเอียง
เออ
ๆ เออ มันเอียง
เอ้ย โอ้
อา มันร่วง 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 มันร่วงเออ
ย
รีบวิ่ง รีบวิ่ง วิ่งวิ่ง
โอ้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  โอ้ตายแล้วตายแล้วแย่แล้ว
วิ่ง วิ่งวิ่ง โอ้
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ๆเออแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว
เอ้า
แย่แล้ว มันตามมานี่ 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 ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
โอ้แย่แล้ว
ช่วยด้วย
แย่แล้ว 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 แย่แล้
แย่แล้ว แย่ วาย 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 มันอย่างกับรถไถเลยน่ะ
ว
ดูสิ เป็นราบเป็นหน้ากลอง อ้อ ติด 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 โอ้
อะ โอ้เอ
เด้ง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 
้ยฉันจะไปสับขาหลอกฉันจะไปสับขาหลอกให้มันงงให้มันงงไม่ให้มันจัดการเราไม่ได้เพราะมันจะติดบ้านมันจะติดบ้านเหมือนที่เราติดลิฟต์น่ะโอ้นี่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 
อ่าชายเกิลฝากความหวังด้วยนะ
นี่นี่นี่ บ้านต้องทับมันตุยเฮ้ยเอ้ยหรือจะทับฉันก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ติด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  โอ้ยโอ้ย <laughs> ทำอะไรฉันก็ไม่ได้หรอกนะโอ้วิ่งแบบซิกแซกแบบนี้เป็นการสับขาหลอกที่ดีมากโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบโดนหิ้วเกือบโดนหิ้ว
โอ้สุดยอดชายเกิลเธอนี่เก่งจริงแฮะวิ่งจนมันเลิกตามเลยนะดูสิ
<laughs> ไม่อยากจะเล่นกับชายเกิลแล้วล่ะสิบันนี่ฉันรอด เฮ้ย
เย้
เป็นไงทุกคนเรามีวิธีจัดการกับ
โอ้ยบันนี่
ไอ้เจ้า การ์ตูนแคทหิ้วเปรตได้ด้วย
อืมพาบันนี่ไปหาหมอด้วยนะนี่มาเสิร์ฟให้ถึงที่แล้ว
โอเคโอเค
เออ
ตอนนี้
บันนี่จะอึ
เอชพึบ เมื่อมันไม่สนใจเรากลับบ้านกันดีกว่าไม่อยู่นี่แล้วกับเซลไซซิตี้กันเถอะไปให้ด็อกเตอร์ช่วยรักษาบันนี่ดีกว่า